โอ้ติดติดติดอะไรนี่ติดนั่นนั่น โอ้หลุด
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาลุยปักเบ็ดครับแต่ไม่ใช่ปักเบ็ดปลาเป็นปักเบ็ดกบ ปักเบ็ดกบสูตรลุงเนตรเนี่ยเป็นสูตรโบราณจะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้สูตรใครสูตรมันครับ เบ็ด20หลัง เหยื่อไส้เดือน ไปครับปักเบ็ดกบกับลุงเนตร โอ้ตรงนี้สวยเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้หลังหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆครับเวลาลุงเนตรปัก เบ็ดกบสูตรลุงเนตรเนี่ยสูตรโบราณ <laughs> สูตรใครสูตรมันครับ ลุงเนตรต้องใช้ขี้โคลนยา อย่าให้เป็นลานครับ ลูกปักครั้งที่แล้วได้2ตัว ปักเบ็ด10หลังเองแต่วันนี้ ปัก20หลังครับจะได้กี่ตัวก็ไม่รู้ หรือว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> สูตรลุงเนตรก็แบบเนี้ย เอาวันนี้ลองปักใกล้ๆน้ำ FC แนะนำมา ลองดูครับลองดู ได้ไม่ได้ เบ็ดที่ลุงเนตรปัก ก็เป็นเบ็ดที่ลุงเนตรใช้ทุกวันนี่แหละครับ วันนี้ใช้ไส้เดือนตัวใหญ่เลย FC แนะนำมาครับ <laughs> จะได้หรือเปล่า ลุงเนตรก็กรอบแบบนี้ครับ ให้มันดิ้นแบบนี้ ลองดู เอาละดองแดงดองแดงอยู่นี่ สูตรลุงเนตรครับสูตรลุงเนตร <laughs> ปักต่อเดี๋ยวจะไม่ทันครับฟ้าร้องขลึ่งขลึ่งอีกแล้ว ลองดูลองดู มีรอยหรือเปล่า น้ำก็ไม่มี ควัดขี้โคลนมายา ถ้าได้ตัวถือว่าเฮงนะครับ <laughs> น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่ครับ นาข้าวทั้งบ้านลุงเนตรเป็นนาหวานสัดส่วนมากนะครับ มดจะขึ้นหรือเปล่าแบบนี้ หมานไม่หมาน เอาละ ให้เหยื่ออยู่แบบเนี้ย ดิ้นดองแดงดองแดงแบบเนี้ยครับ เอามุมนี้ดีกว่า โอ้ฟ้า ปั้นร้านกันครับ ไส้เดือนก็ตัวใหญ่นะครับวันนี้ไม่ใช่ตัวเล็กๆเสียงปลาตีเหยื่อ <laughs> ติดไม่ติดเดี๋ยวรู้ ปั้นร้านครับปั้นร้าน ลุงเนตรชอบทำแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ มันเป็นสูตรโบราณ ได้ตัวไม่ได้เดี๋ยวก็รู้กันนะ <laughs> เอาละ เหยื่อไส้เดือนลุงเนตรใช้ตัวใหญ่เลยครับวันนี้ อ้าว เล่นมาช่องน้ำไหลนี่อีกหลังครับ ตรงนี้ ช่องน้ำไหลช่องน้ำไหล จะมืดแล้วนะครับเนี่ย ลุงเนตรคงปักให้ดูไม่หมดเบ็ด เพราะเบ็ดมันเยอะ หมาสักตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ ปักเบ็ดกบสูตรลุงเนตร ถึงไม่ได้เยอะก็ขอให้ได้ตัวก็ดีใจแล้วถือว่าประสบผลสำเร็จ พอได้ตำน้ำพริก ต้องทำตาม ลุงเนตรกลัวน้ำท่วมไม่ใช่อะไรหรอกทำลานสูงๆเนี่ย ถ้าฝนตกน้ำท่วมอีกหมดจบข่าว FC ก็อยากดูปักเบ็ดกบ ลุงเนตรก็ไม่ค่อยถนัด เอาดิ้นอยู่นี่ รอมันออกมา ดงแดงดงแดงนั่น นี่ก็สวยนะครับเนี่ย ตรงนี้แค่ถูๆก็พอละ เพราะดินมันมีอยู่แล้วครับ เอา ลมก็แรง เดี๋ยวมันจะโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มากินตรงนี้ <laughs> นั่นเสียงกบวิ่งหรือเปล่าจ้อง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  นั่น เสียงเหมือนกบเลยครับ เล่นมันปากท่อนี่ครับ ได้ลุ้นแบบนี้น่าได้ลุ้นปากท่อนี่ครับ เอาน้ำออกมา ใกล้น้ำหน่อยตรงนี้ครับใกล้น้ำหน่อย สูตรลุงเนตร <laughs> ลุงเนตรเคยทำแบบนี้ครับ ใกล้ๆน้ำนี่ ลุงเนตรจะทำให้ดูแค่หลังนี้นะครับหลังสุดท้ายเพราะว่ามันจะมืดแล้วลุงเนตรจะปักไม่ทัน แจ๋ว ลุงปักเบ็ดไม่หมดครับ เหลือ4หลังมืดซะก่อน ปักไป16หลัง เอาปักแค่นั้นก็เอาละ มืดเลย เดือนแจ้งลึงอีกแล้วแต่ที่ยาพุ่งแงดีละมั้งวันนี้ มาปักเบ็ดกบก็ยังจะกินอยู่หรือเปล่า <laughs> เอาพุ่งแงเจ้าที่หน่อย ลุงเนตรก็จะเอาไม่เอายังไม่รู้เลยวันนี้ เดือนแจ้งจริงๆเลยครับ แอบๆหน่อยแอบๆลืมไป รู้กันกับเจ้าที่นะครับ เอาเจ้าที่ ยอผู้แงน บึก วันนี้มาปักเบ็ดกบ ขอให้ได้กบเด้อ เอาโบกใหญ่ๆยอก แคบมันเหมือนเดิมหรือว่าแคบหมูอะ เหลือตั้งแต่เมื่อวานละที่ปักเบ็ด <laughs> ก็ล้างคอได้ดีเหมือนกันครับ เอา นี่ เดี๋ยวเอาสโบกครับแก้เจ็บหลังเจ็บแอว <laughs> ว่าจะไม่เอาแล้วนะ ของมันเคยครับของมันเคย <laughs> แอบแอบครับแอบแอบ โอ้ แอบเราไม่เห็นมันมืด โอ้ เต็มเลยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องผู้แงนใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินมันเป็นความชอบส่วนตัวชอบใครชอบมันครับเบาได้เบา ยอก บึก ว่าจะไม่เอาแล้วนะเนี่ย <laughs> เอาโบกเดียวพอแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยไหวเมื่อคืน หลายโบกไปหน่อย สาเหตุที่ลุงเนตรออกมาปักเบ็ดกบวันนี้เพราะว่าเมื่อวานลุงเนตรไปปักเบ็ดได้กบตัวนึงครับกบมากินเบ็ดลุงเนตรลุงเนตรเลยลองมาปักเบ็ดกบดูวันนี้เดี๋ยวลุงเนตรจะดู2รอบครับรอบแรกประมาณ สองทุ่มครึ่ง รอบ2ก็ สี่ทุ่มครึ่ง ไปดูครับ2รอบพอได้ไม่ได้ก็เจ้ากลับบ้าน กบทางบ้านลุงเนตรมันยังตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ มันเป็นกบใหม่กบปีนี้ ลองดูจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็จะว่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอสัก สองทุ่มครึ่งก็ออกไปดู ไปครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ดกบสักรอบก่อน จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ สองทุ่มกว่าแล้วนะครับเนี่ยเกือบ สามทุ่มละ เดือนแจ้ง ดูหลังแรกกันครับ <laughs> เหยื่อแขวนตัวโลน มันเช้าอยู่หรือเปล่าครับกำลัง สองทุ่มกว่าเองเกือบ สามทุ่มนะครับ จะได้สักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ นี่ก็ไม่กินครับโอ้ลานสวยเลย ลูกมันยังไม่มา <laughs> โอ้ นี่ก็ไม่กิน เหี่ยวซะละมั้งครับลุงนี่ก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ ดูหลังช่องน้ำ ช่องน้ำไหลเนี่ย โอ้ติดครับติด โอ้ติดแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ เนี่ยครับโอ้ กบใหม่มั้งแบบเนี้ย ตัวไม่ค่อยใหญ่ กบหัวเขียวหรือเปล่า เอา มีตัวแล้วครับมีตัวกบปีเนี้ยครับเนี่ยแบบเนี้ย ติดมุมปากเลย เอาพอได้ตำน้ำพริกครับ เต็มแรก ลุงเนตรก็จะถ่ายบ้างไปถ่ายบ้างครับ เดินมาเมื่อกี้ไม่กินสักหลัง เอ๊ะแล้วกบปีที่แล้วมันไปไหนหมดทำไมไม่ค่อยมากินเบ็ด กินแต่กบปีนี้ครับ เป็นกบหัวเขียวแค่ไหนลุงเนตรดูอะกบใหม่ ปักไว้อีก เอาละหมาละตัวหนึ่ง มาแล้วได้ตัวคอยชั่วครับ ไส้เดือนตัวใหญ่เลย ปักแน่นหน่อยเดี๋ยวมันจะดึงไปครับ เอา หมานมันหมาน โอ้ ไส้เดือนแขวนตะโลนนะครับดิ้นเดวเดวเดวอยู่โน่น โอ้หลังนี้เขียดนั่งรอโน่นครับโน่น <laughs> กบไม่กินมีแต่เขียดนั่งรอ หลังช่องน้ำไหล โอ้เหยื่อหายครับ เหยื่อหายแซบ อะไรเอาไปกิน รอยก็ไม่เห็นมีนะครับ เด็กตัวหนึ่งแล้วครับ แต่หลังนี้เหยื่อหาย ไม่รู้อะไรกิน รอยก็ไม่เห็นนะครับเนี่ย เดี๋ยวอีกรอบนึงเก็บเลย ได้ไม่ได้ก็ช่างเถอะ อีกตัวหนึ่งแล้วครับ หลังนี้กินครับ เอ๊ะแต่ไม่ติด เหยื่อหายแซบ เดี๋ยวปักไว้ใหม่ครับ หลังสุดท้ายครับ ลุงเนี่ยถ่ายหลังสุดท้ายเลยถ่ายมาก็ไม่กินสักตัวไม่กินสักหลังอ่ะ เอ้าโอ้หลังนี้ติด หลังสุดท้ายติดครับ โอ้ยตัวไม่ใหญ่นี่ <laughs> แบบนี้ก็มี เนี่ยครับ อ๋อ นั่น ไปนู่นละ มันไปกบใหม่ครับเนี่ย เนี่ยครับ กบปีนั่นกบปีนี้ ไอตัวนี้โดดดี <laughs> เรียบร้อยครับ2ตัว โอ้เบ็ด16หลังก็ถือว่าหมานะครับ เอาตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับเนี่ยดูสิ กบหัวเขียว2ตัวแล้วครับ เอ๊ะแล้วกบตัวใหญ่ๆกบปีนี้มันไปไหนหมด ลุงเน่ก็แปลกใจเนี่ยลุงเน่ไม่อยากออกมาใส่เบ็ดกบเพราะแบบนี้ครับมันตัวไม่ใหญ่มันเป็นกบ กำลังโตครับ แต่ก็พอกินเลยนะครับเนี่ยนั่น2ตัว ยังดีที่มันติดครับ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> กบหัวเขียว ปักไว้อีก ถ้าปักแบบนี้มันจะมากินอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่มุมคันนาแบบนี้นี่เองกบ เดี๋ยวรอบสองมาดูอีกทีครับเก็บเลย สองตัวสองตัว <laughs> ตัวไม่ใหญ่ เบ็ด16หลัง ยังดีครับที่มันได้ตัวครับ เดี๋ยวจับให้ดู มันเป็นกบปีเนี้ย แล้วกบปี ก่อนๆปีที่แล้วตัวใหญ่ๆมันไปไหนหมดมันทำไมไม่มากินเบ็ดกันแล้ว นะครับ กบหัวเขียว ตัว2 นิ้ว2 ตัว เอาเอฟดูอีกรอบครับ พอได้ตำน้ำพริก พักก่อนครับ สัก4 ทุ่มกว่าค่อยออกไปดู เว้นระยะหน่อย ลุงเน่ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเบ็ด16หลัง แล้วก็ เหยื่อหมดก็มี ไม่รู้ว่าอะไรมันกิน ถ้าเป็นกบมันก็น่าจะติด แต่รอยกบไม่มีนะครับที่เหยื่อหายเนี่ย เขียดหรือเปล่าเขียดตะโมหรือเปล่าเดี๋ยวพักก่อนครับ เดือนแจ้งไม่แจ้งดูเองนะครับลุงเนตรไม่ได้เปิดแฟลชเปิดไฟอะไรเลย ลุงเนตรกดถ่ายโทรศัพท์เฉยๆนะครับ ดึกแล้วครับเนี่ย4 ทุ่มกว่าละไปเก็บเบ็ดกบดีกว่า ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละได้มา2 ตัว <laughs> เดือนแจ้งลึงโอ้ย โอ้ถุงเหยื่อไม่ออกไปอะ เอากับถุงหมานไปเผื่อฟุก หลังแหลก ก็ไม่กินนี่ครับ มีรอยหรือเปล่า ไม่มีรอยเลย เก็บครับเก็บ หลังสองโอ้กินครับติดหรือเปล่าดูเบ็ด โอ้ติดติดติด <laughs> โอ้ยตัวแค่นี้ก็ยังมาติดเบ็ดอีก โน่นโน่น โอ้ กบหัวเขียว กบปีนี้หมดเลยครับ เอา รวมๆก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ นั่นนั่นนั่น ยังดีก็ไม่ได้ตัวโดดโดดโดด แล้วมันกินเบ็ดเข้าไปได้ยังไงแบบนี้นั่นนั่น นั่น กินเข้าไปได้ยังไง สามละเอา เอ๊ะกบใหญ่มันไปไหนหมดครับเนี่ย ยังดีครับยังดีที่ได้ตัว ถือว่ามีแห้ว <laughs> พอได้ตำน้ำพริก ปักเบ็ดกบครับปักเบ็ดกบสูตรโบราณ ก็ยังได้ตัวอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ เอา หมานแล้วครับหมานแต่ตัวไม่ใหญ่เอา หลังนี้เหยื่อหายแล้วครับ อะไรกินมันเนี่ยรอยก็ไม่มี แปลกครับแปลก โอ้หลังนี้เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เก็บครับเก็บ ไม่กินไม่กินโอ้ยน้ำจะท่วมแล้วครับหลังนี้ น้ำเกือบท่วม เก็บครับเก็บ โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับ หลังนี้เหยื่อมดลึง โอ้ รอยมันก็ไม่มีครับเนี่ยแล้วอะไรมากินมัน โอ้ติดหลังนี้ติดนั่น โอ้หลุด โอ้หลุดครับหลุด กระโดดหลุดไปเลยเฮ้ย <laughs> เข้าปากข้าวไปโดนแล้ว เอ้ยหลุด เสียดายครับเสียดาย <laughs> เมื่อกี้หลุดไปตวงครับ โอ้เสียดายโอ้หลังนี้ เหยื่อหายอีกแล้วครับโอ้มีรอยครับเนี่ย มีรอยเนี่ยครับ ไม่ติด ไม่มีแล้วครับหลังสุดท้าย หลังหน้าท่อโอ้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  กินโอ้เข้าไปในท่อแล้วมั้ง ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ติดตัวไม่ใหญ่แล้วครับโอ้ ตัวหลุดเมื่อกี้ครับสีจะตัวโตๆไว้ที่โดดอ่ะ โอ้ กบหัวเขียว <laughs> เอา ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ มัน ติดขอบปากเลยหมานอยู่ครับหมานอยู่ ถือว่าได้ตัว เมื่อกี้หลุดไปตัวสีใหญ่ๆเลยครับ หลุดได้ยังไงไม่รู้ดิ้นดิ้นดิ้นหลุดไปเลย หมดโอ้ยกล้องล้มอุ้มหมีละเปื้อนละเปื้อนละ เมื่อกี้กล้องล้มครับโอ้โห เอา โอ้ยหลุดมือไปแล้ว โอ้ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ตุ๊บโอ้ทันอยู่ครับ นี่ครับ หลุดมือ <laughs> เดี๋ยวกล้องล้มเดี๋ยวกบหลุดวันนี้มันเป็นอะไรของมัน <laughs> โอ้ ต้องเอาไปตำน้ำพริกแบบนี้ ไปหมดแล้วครับเบ็ด16หลัง ไปดูผลงานกันได้กี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย ลืมหมดเลย เอา ก็ยังถือว่าได้ตัวไม่แห้วครับ4ตัวหรือเปล่าเนี่ยจำได้1 2 3 4ตัวครับ จะทำยังไงให้ดูได้เนี่ย โดดซะละมั่ง จับครับจับตัวไม่ค่อยใหญ่1ตัว4ตัวนะครับ หลุดไปตัวตัวใหญ่ด้วยโดดอ่ะ2ตัว3ตัว กบหัวเขียวหมดเลย4ตัวครับ <laughs> พอได้ตำน้ำพริก มันเป็นกบใหม่ กบตัวใหญ่ๆไม่เจอสักทีลุงเนตรมาปักเบ็ดกบเนี่ย เอาก็ยังดีถือว่าไม่แห้วมาปักเบ็ดกบวันนี้ ก็ยังหมานอยู่ครับ เบ็ด16หลังทีแรกจะปัก20มันปักไม่ทันมันมืดซะก่อนเลยปัก16หลัง ก็ยังดีครับไป4ตัวถ้าไม่หลุดตัวนั้นก็ได้5ตัวก็ถือว่าไม่แห้วครับพอได้ตำน้ำพริก ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก กลับบ้าน <laughs>